สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับเฌอเบลล์มีดดาบไทย แล้วก็มีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานในส่วนของเหล็ก มีดอีเหน็บมีดพกพาแล้วก็มีดเดินป่าแล้วก็จะเป็นในส่วนของดาบศอกนั่นเองค่ะ ที่มากับพร้อมด้ามไม้สำเร็จรูปตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นด้ามดาบยาวนะปลอกคอสแตนเลสนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะ ยังคงเป็นเหล็กรางรถไฟอยู่นะคะ ตรงนี้ กับงานขัดขาวทั้งใบนั่นเองค่ะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ เก้า นิ้วค่ะ สันหนา หก มิลนะคะ กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา เจ็ดร้อยห้า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะสำหรับงานมีดเล่มแรกของเรานั่นเองค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะ วันนี้มีมากันสองเล่มค่ะสำหรับงานเหล็กรางรถไฟขัดขาวทั้งใบนั่นเองค่ะสำหรับเล่มที่สองตรงนี้ค่ะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สันหนา หก มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ สอง นิ้วและด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานมีดของเรานะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานหนักใช้งานได้จริงนะคะ และรับประกันงานมีดทุกเล่มค่ะ มาต่อกันเล่มที่สามกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สามตรงนี้เนี่ยจะเป็นมีดอีเหน็บเลยนะคะ ที่ สามารถใช้งานได้นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานอเนกประสงค์งานพกพามีดเดินป่าหรือว่ามีดการเกษตรนั่นเองค่ะ ตรงนี้สะดวกสบายต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะสำหรับเล่มที่สามของเราที่มีใบค่อนข้างที่กว้างขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับทรงมีดอีเหน็บของเราที่ทำมาจากเหล็กแหนบนะคะ ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ เก้าจุดเก้า นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้าง สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม หก นิ้วค่ะ จะแบ่งปันในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ จะเป็นงานผิวดำนะตรงนี้กับงานเล่มที่สามที่ทำมาจากเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ และเล่มที่สี่ของเราค่ะ ก็จะเป็นทรงที่สวยๆเลยนะคะ ตรงนี้หลายๆท่านถามหาค่ะ แต่ตรงนี้จะเป็นงานเหล็กแหนบของเรานั่นเองค่ะสำหรับงานเหล็กแหนบเล่มที่สี่ตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคาหกร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานมีดอีเหน็บเล่มที่สี่ของเรา และก็มาต่อกันที่ดาบศอกหัวตัดกันได้เลย ที่ทำมาจากงานเหล็กตะไบนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วค่ะ สันหนา ห้า มิล กว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้นะ เป็นด้ามไม้ประดู่ปลอกคอสแตนเลส เป็นด้ามสั้นนั่นเองค่ะสำหรับงานเหล็กตะไบดาบศอกที่เป็นหัวตัดนั่นเองค่ะ แบ่งปันในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ และก็มาต่อกันเลยนะคะสำหรับงานเหล็กตะไบค่ะ ที่มาพร้อมกับด้ามดาบเป็น เป็นด้ามดาบจริงๆแบบนี้ ด้ามดาบยาวๆแบบนี้นะคะ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ สันหนา ห้า มิลนะคะ กว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้ว และด้าม สิบ สิบสามจุดสี่ นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ต้องขยับถอยหลังนิดนึงนะคะ เพราะว่าดาบค่อนข้างยาวจริงๆนะคะ ตรงนี้ ทรงสวยๆค่ะ ที่ทำมาจากงานเหล็กตะไบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันนะ สำหรับวันนี้สำหรับเล่มที่หกของเราก็จะแบ่งปันในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ทางร้านเรายังมีในส่วนของบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทสำหรับยอดซื้อเท่านั้นค่ะ และมาต่อกันเล่มที่เจ็ดกันได้เลยค่ะ ที่เป็นงานดาบศอกนะ ที่มาพร้อมกับด้ามดาบแบบนี้เป็นด้ามยาวแบบนี้ที่ พี พี เอฟ ซี หลายท่านทักเข้ามาถามหากันนะ วันนี้ให้พี่ช่างจัดให้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่เจ็ดของเรา จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้ว และด้าม สิบสามจุดสี่ นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่เจ็ดของเรานะคะ ตรงนี้ และเล่มที่แปดค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะ หก เจ็ด แปด เก้า จะเป็นงานดาบศอกปลายแหลมแบบนี้คล้ายๆกัน เล่มที่แปดก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก นิ้วค่ะ สันหนา ห้า มิลนะคะ กว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้ว และด้าม สิบสามจุดสี่ นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองค่ะ ตรงนี้บริการส่งให้ฟรีพื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นกันอย่างแน่นอนค่ะ และเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้คือเล่มที่เก้านั่นเองค่ะ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ สันหนา ห้า มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นิ้ว และด้าม สิบสามจุดสี่ นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เป็นงานสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ สำหรับด้ามไม้ด้ามดาบของเราเป็นไม้อะไรนะคะพี่ช่าง เป็นไม้ประดู่นะคะ สำหรับด้ามยาวตรงนี้ก็จะเป็นไม้ประดู่ปลอกคอสแตนเลสนะ เป็นด้ามดาบที่ทาแว็กมาเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้ก็สวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ และก็ใบมีดสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเปิดคมให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนอกสนใจก็สามารถ add LINE มาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้และยังมีในส่วนของ Facebook ค่ะ เฌอเบลล์ มีดดาบไทยค่ะ ก็จะเป็นลงรายละเอียดและก็รูปภาพที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้เช่นกัน สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ